สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวปั่นสายปั่น Channel นะครับวันนี้มาอยู่ในค่ายmoney88ครับ จะไปกับเจ้าวัวทองครับมาด้วยทุน300นะครับมา ขอเล่นน้อยๆก็พอละกันครับวันนี้มีทุน300เล่น bet 10ก็พอครับมาหมดเทอร์โบ80ครั้งไปเลย ไหลยาวๆยาวๆเลยแบบนี้ โดนเอ้ยเอ้ย ไปครับไหลไป ไหลตามน้ำไปเลยครับปล่อยไหลไปเลยครับ ปึ๊กแบบนี้ยังไงล่ะกับก้อนโตกับเมกะนี่ครับ400สวยงามสวยงามเอ้ย โดนนี่ดีครับแบบนี้ สวย เอ้ยกระโดดบอโดดบอโดดบอโดดดีครับแบบนี้ สมมาไงสม โอ้ยสมบ่มาสมบ่มา เปิดโดนไหมแบบนี้ยังไงยังไงยังไงเอ้ยกระก้อนโตไปอีก250สวยงามได้อยู่ครับนิดหน่อยนิดหน่อย เกือบครับ ไปครับยาวๆเลยเอ้ยเอ้ย สมครับสมเดินแล้ว ปืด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 โอ้ย ไม่มีหยังเกิดขึ้นเลย ไปเงียบจอยกระโดดบ่ละโอ้โหไม่กระโดดครับมันหลอกมันหลอก เงียบใจเลยครับ หมุนรัวๆครับหมุนรัวๆ ตึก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  บื้อเงียบใจ สมครับสมเดินแล้วตึกตึกตึก ได้ทีละนิดทีละหน่อยครับ พอได้ ต่อทุนไหม โดนแบบนี้ต้องโดน ตึกขอแบบคูณ10คูณ10หน่อย ประทัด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 โอ้โหคูณ10ครับ30คูณ10กับ300ตัวแพงไม่เข้าเลยครับ จีกระโดดอีกอุ้ยเกือบกระโดดกับติดกันเลย ตื้อเงียบใจอึกตึก อึก เงียบใจเลย จัดไปขอเน้นอีก10ครั้งปากปากปาก เงียบใจครับปึ๊กปึ๊ก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไอ้จาก30เนี่ย bet 30นี่เป็นจะเป็นจังไหนแล้ว bet 30เกือบแล้วครั้งแรกมาก็เกือบเลย ปึ๊กปึ๊ก สวย ไปครับยาวๆเลยครับ ต่อกันยาวๆครับแบบนี้โอ้โห300 90 90 90เอ้ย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 เกือบแล้ว เงินน่ะเกือบแล้ว เกือบหมดแล้ว สวยเลยครับก่อนเอาไปอีก600สวยงามตามท้องเรื่อง ไม่น่าครับ น่าจะลงมาอีกสักนิดตึกตึก ตึก เงียบใจเลยครับน่าจะพอแค่800นะครับ ก็ได้กำไรมาเท่าตัวก็พอแล้วครับทุน300บวก800ครับแต่กำไร400ครับก็น่าจะพอแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับ